มีพิธีกรคนใหม่
ผมคิดว่ายิงได้อะ
ผมคิดว่าผมเก่งมาตลอด
ผมเก่งมาตลอด
มันไม่โดนบอล
เห็นแววตาปะเมื่อกี้เห็นแววตาปะ แพทริกยูวันเลย
แล้วเนี่ยโดนไหมดูลูกผมแม่งตั้งใจมากเลยนะดูดิ
ลูคัสก็ตั้งใจเกินไม่ได้อะไรรู้ปะเนี่ย
เนี่ยเฮ้ย โอ้
อะไรวะ
ครบหลับตาสามสิบวิ
โอเคโอเคเฮ้ยเล่เอ้ย
ไปไป หลับตาในหนับเวลา
โอ้นั่นก็ เขาปล่อยมือ
มาเลยครับวันนี้มีพิธีกรคนใหม่มาแล้วน้องรักของผมไก่จิโอรามอสนะครับผม้
เย โอ้ย ไม่ใช่แล้วนะ
อะไร
พี่เรียกชื่อผมห้วนเกินไปแล้วนะกายจิโอ ลามอส แฮม โทมัส เบิร์น ลูคัส ไลท์
เมสซี่ด้วยอะ
เมสซี่เอ้ย
เมสซี่มีเมสซี่เอาเมสซี่มีเมสซี่ด้วย
เมสซี่ เมสซี่เมสซี่ อ่า นี่คือชื่อเต็มของผม
แขกรับเชิญวันนี้เคยออกช่อง ByrneBall ไปแล้วมาดูว่าแพทริกมันเล่น เอฟ ซี Online
จะเป็นยังไง
ดีขนาดไหน
ใช่
แต่วันนี้แพทริกเล่น challenge ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเจ็บนะ
ใช่ครับใช่ครับเล่นไม่ได้
เป็นไงบ้างตอนนี้นะครับ
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆเจ็บเข่านะครับ
ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเป็นโค้ชของน้องไก่
ใช่ครับผมวันนี้ผมเตรียมฝีเท้ามาดีพอสมควรเพื่อที่จะให้พี่แพทริกสอน
ได้ไหม มา challenge แรกเตะลูกห้าลูกนะต้องโดนบอล
อุ้ยเตะไม่ได้หรอกห้าลูกเตะไง
โอ้ย
เนี่ย
ไม่ใช่ทีเดียว ทีละลูก
แล้วตอนนี้เรากำลังจะเริ่ม challenge กันแล้วนะครับผมผมให้เขาเริ่มเล่นก่อนห้าลูก
มึงให้ผมเหรอ
ให้ก่อนเพราะว่าอาจจะกดดันไงเดี๋ยวคนสุดท้ายพอเห็นฝีมือผมก่อนแล้วกดดันทำไงอ่ะแล้ววันนี้ผมมีแบบว่าโค้ชส่วนตัวผมมาด้วยอีก
เออโอเค มาพูดมากพูดมากมาลูกแรก เฮ้ย เหี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าตั้งลูกน้ำหนักยังไม่มาหายไปลูกแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโยนิดเดียว ใครตั้ง challenge นี้วะ ฮึบ โอ้ไม่โดนเลยตรงนี้แหละ
This is the last one.
โอ้โหนิดเดียว
จริงๆอ่ะ
อ่ะ
ไอเป็นโค้ชใช่ไหม
ใช่
แล้วผมมีมั่นใจแบบความมั่นใจอ่ะผมคิดว่ายิงได้อ่ะ
ยิงได้ผมคิดว่าผมเก่งมาตลอด
ผมเก่งมาตลอด
กดดันกดดัน
สบายสบายไม่ต้องยิงแรงอ่ะ
อะไรไม่นับมันไม่โดนบอล
เห็นแววตาปะเมื่อกี้เห็นแววตาปะ
<laughs>
อึ้ง
นี่มึงซ่อมที่บ้านหรือเปล่า
โอ้ยซ้อมที่บ้านอีกแล้วหาว่าซ้อม
มาลูกสองมา เห็นไหมมั่วเลย โอ้ยเบาลงครับ
นี่โอ้
โอ้ย
แป๊บหนึ่ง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 
ครับ
ผมลองลองยิง
โอ้
อ้าว
ครั้งเดียว
โหลูกสุดท้ายอ่ะ
อ้าว
แต่ว่าเจ็บขวาลองยิงซ้ายอะ
แสดงว่า เขาไม่มั่นใจมึง
What you want to play เองหรือเปล่า ไอโอ้โห
I want
last one นะ
อันนี้ขนาดเจ็บนะ เกือบนิดเดียวอ่ะ
แล้วเจ็บขวาจะยิงซ้ายหรือเปล่า
อุ้ยนิดเดียวอะ
นิดเดียว ฮะสรุป challenge แรก
อ่า draw
เสมอ
draw draw
draw
draw
แต่ว่าเราคิดว่า
draw
พี่กายแบบ เล่นดีกว่านะจริง
เล่นดีกว่า
อ่ะ
เออแต่ใกล้กว่า
เออให้ ให้แต่เสมอกันอยู่ดี
เขาเรียกว่าของผมนี่เปอร์เซ็นต์มันเข้าไปเฉียดฉิวมากกว่าเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มา
จริง
ดูว่า challenge ที่สองเป็นอะไร
มาครับผมมาถึง challenge ที่สองกันแล้วเขาเรียกว่า back spin พี่รู้จัก back spin ไหม
ไม่รู้จักมีเบอร์ไหม
ใช่ไหม ไม่มีไม่ได้สนิทกันเหมือนกัน <laughs> ว่าจะขอติดต่อหน่อย back spin นะไม่ใช่ side spin นะเนี่ยใช้ช่วงแบบใต้บอลนะพี่ให้โค้ชผมให้โค้ชผมให้โค้ชผมเปิด
ได้
ให้โค้ชผมเปิด
ครับมา
ป่ะป่ะ
เฮ้ย
โย่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
ลูกที่สอง
อันนี้ side spin อ่ะ
backspin สิครับ
โอเคโอเคตั้งใจตั้งใจเลยอ่ะตั้งใจ
มา ฮึบ
โอ้โห โอ้โห โคตรดิน
ลูกที่สี่ ลูกสุดท้าย
ต้องได้สักลูกสิวะ
เฮ้ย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 ไอ
ใต้บอลอ่ะ
้
โอ้ย ผมคิดว่าผมเก่งมาตลอด
ผมเก่งมาตลอด
มาแล้วเดี๋ยวผมให้โอกาสเดี๋ยวผมถอยอีก ก็ได้ พร้อม มา อืม โหแล้วอะไรถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้มันเข้าทุกลูกอ่ะมันมีความสุขใช่ไหม
นี่ backspin นะ
อ้าว แบบนี้บอกด้วย backspin
อันนี้ก็ backspin สิโอ้โหดูส่งบอลอ่ะนี่ไง
แพทริกแพทริก you one you one นี่
อันนี้ขนาดส่งบอลไม่ดีนะ
you one แพทริก you one เลย คานสกปรกเช็ดคานเข้าซะด้วย
เฮ้ย รอบนี้รอบนี้จะให้ถึงครึ่งสนามแล้วก็กลับมา
อาซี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 
โอ้โห โอ้ดูส่งบอลอ่ะ โค้ช
I'm sorry this is my coach
อย่าให้น้องรักสรุปคะแนน
ก็สรุปนะครับ challenge ที่สองโอเคผมชนะเพราะผมโดนเสามากกว่า
ไม่ต้องเข้าโก
อ้าว นี่เข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เล่นไม่ได้เลย ผมชนะ
โอเคครับพี่เบิร์นชนะไปผมยอมเพราะว่าเขาเป็นอดีตอาจารย์ของผม
ผมเล่น ไป challenge สุดท้าย
มา
challenge สุดท้ายก่อนที่จะมาเล่นเกม Crossbar Challenge ก่อน
คิดถึงอะไรใช่คิดถึง
ชนคาน ไกลคนแรก
อ้าว
อ้าวแล้วผมชนะเกมที่แล้วผมเลือกได้ไปคนแรกโค้ชมี
โอเค
มามา
อะไรแนะนำไหม
ต้องสบายสบายอ่ะ
ต้องยิงสบายสบาย
เออ
ต้องยิงสบายๆโอเค
ไปลูกแรก
เฮ้ย
เอ้า เจ็บคอ มานี่ยิงนก
ลูก ลูกตาย
ชุด the bird เฮ้ย
อันนี้โอเคอะ
โอ้
เฮ้ย อีก
ดู
ย
หนึ่งอีกหนึ่งโอเค
ดิมันเกือบตลอดเลยอะ
ลูกที่สี่
นี่แหละ นี่แหละ จะไม่โดนเลยหรอนะ
ไอ้ยกโกขึ้นไหม
เฮ้ย
อันนี้ under the ball เยอะเกินนะเยอะเกินนะ
Under เยอะเกินไป
มัน too much เกิน
<laughs> แรงเกิน
โอ้นี่ไม่รอเลยอ่ะ วันนี้ไม่รอเลยอ่ะ
เมื่อกี้ได้กี่ลูกอะ
ได้ทุกลูกแต่ไม่โดน ได้เตะได้เตะได้เตะ
ได้เตะทุกลูกโอเค มาลูกแรกฮึบ โอ้โหได้ยินเสียงปะ
ไม่โดนนะโดนไหม
ไม่โดน
เฮ้ยไอ้รอ แล้วเนี่ยโดนไหม
Yes you touch
มาลูกที่สี่ ลูกสุดท้าย
นกตายอะ
Shut the bird
Shoot the bird
โอเค you win
I win
I I ยอม
easy กูชนะเว้ยเว้ยกูชนะเว้ย มาสรุปเลย challenge สุดท้ายใครชนะ
ก็อาจารย์แหละครับ
เฮ้ย challenge แรกไม่โดนบอล challenge ที่สองไม่เข้าประตู
มา
ตั้งใจเลยอ่ะตั้งใจ
ปึ๊บ
ตั้งโอ้โห
challenge ที่สามไม่โดนสาเอ้ยไม่โดน crossbar
ไม่โดนอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
เอ้ยไม่โดนอะไร
ก็มีผิดพลาดกันได้ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอเค
โอเค
ไปเล่นเกมต่อ
โอเค
ถึงมือของแพทริกแล้ว
ใช่
แต่ต้องชนะเลย
เฮ้ย
ต้องฝากฝากอาจารย์แก้แค้น
ต้องชนะไป ไปดูกันเล่นเกมก่อน
โอเคครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเล่นเกมกัน
อือหือ
เอฟ ซี ออนไลน์
วู้ฮู้
แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนจะเล่นเราต้องมาจับฉลากกันก่อนเพราะว่าผมแพ้
นี่ให้ลูกจับนะ
ลูคัส ให้ลูคัสจับ
โอเคแพทริกจะโดนอะไร
Touch a paper
ถ่ายได้ครึ่งแรกกับครึ่งหลัง
ปล่อยมือเป็นเวลาสามสิบวิครับผม
มาลูกชายไม่ไม่ทำให้พ่อผิดหวังแน่นอนอ่ะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เย้ ครบหลับตาสามสิบวิ
โอเคโอเค
ไปไป
เอ้ยเล่เอ้ย
หลับตานี่นับเวลา Come on let's go เย้ เย้
ทำอะไรอ่ะไอ้ทำอะไรอ่ะ
มึงเล่นไม่ได้อะมึงต้องหลับตาสามสิบไอ้ต้องปล่อยมือสามสิบวิมึงเล่นไม่ได้อะ
ไอปล่อยมือแล้วไอปล่อยมืออ่ะ
เล่นมันเล่นต่อไม่ได้หรือตบ
แม่เอา
ไอปล่อยมืออ่ะฮะ
เฮ้ยลงมาแล้วยิงได้แล้วยี่สิบห้าแล้วโอ้โห
เอ้ย
โอเคเล่นต่อได้
นั่นไงนั่นไงดีมาก ไปไปไป
ซาโก
ทำไมได้แฟนโคตรดีวะ
เฮ้ยเธอทำไม speed ฝั่งนู้นดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ดูลูกผมแม่งตั้งใจมากเลยนะดูดิ
ลูคัสก็ตั้งใจเกินไม่ได้อะไรรู้ปะเนี่ย
ยังไงอะ
Cross in นี่เฮ้ย โอ้
อะไรวะ
เสียลูก set piece อีกแล้ว
เฮ้ย come on man come on bro
น่าก็ตั้งใจเกิน อ่ะ
เฮ้ยดีมาก
เย้
โอ้
หนาวไหมหนาวไหม
โอ้ยโอ้ย
ครึ่งหลังโอเคthirty seconds ไปไป
โอเค
ปล่อยปล่อย
โอเคโอเค
โอเคโอเคเล่นดิ
อ่ะไม่ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
ไปไปไป
เอ้ย
Get back off him
ไม่
เล่น
quick.
โกงนะ
ได้อะไอไอเล่นไม่ได้อะ
ไม่โกงนะ
No you เล่นไม่ได้ไม่โกงนะ
โอ้โหนั่นก็ เขาปล่อยมือ
โอ้โหโอ้โห
three two one โอเค
เฮ้ย
ดีดียิงเลยยิงเลย ถ้าไม่ถ้า นี่แหละนี่แหละนี่แหละ รู้จักสัญชาตญาณกองหน้าไหมลูคัส ลูคัสรู้จักสัญชาตญาณกองหน้าไหมแพทริกดึงช้าเลยแพทริกดึงช้าเลย
เฮ้ย
ตอนยืนเลิกพูดอะผมเสียบอลนะ
Come on.
นี่เถียงโค้ชเหรอเนี่ย
พูดเยอะเสียบอลดูเฮ้ย
เฮ้ยนาทีสุดท้าย Come on เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาแล้วเมื่อกี้ไม่เข้าเหรอแพทริก
go
ไม่เป็นไรดู
มุมไม่มีแล้วมุมไม่มีแล้ว
yeah ah yeah เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอยู่ไหน
โอ้ my god
โอ้ ยเอ้ยจับมือกัน Shake hands please come on sportsmanship สรุป วันแรกที่มา challenge ผมชนะ เล่นเกมผมชนะ เป็นไง ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝาก subscribe ด้วย คอมเมนต์ว่าอยากได้ได้นักเตะคนไหน คอมเมนต์บอกได้เลยครับ เราจัดการให้ ติดตามแพทริกที่ไหนได้บ้างครับ
ที่ Instagram นะครับ
Instagram อยู่ตรงนี้
เขียนชื่อที่นี่อะ
แล้วก็อีก สอง เดือนจะกลับไปอยู่ในสนามได้แล้ว
ครับผม
นะ ขอให้หายไวๆนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ injury อยู่
ใช่
แต่ว่าถ้าไอเล่นไอเล่นดีกว่าพี่ไก่อะ
เอ้ย ถ้าเล่นในเกม FC Online ฮะ เพราะว่า FC Online เล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่าครับ เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย
ครับ FC Online เล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า
บอลคุณกำลังเหม่อนะ บอล
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party.
การแกน แทงมาแล้วเนตเวดยิง
Bomb party, rooftop party, jump.
เบคห้ามยิงเลยสุดยอดครับทีนี้คีครับโอ้โหเดฟ
Make it clap.
แล้วเอเชียงโล่งมากแต่มายังไง
โอ้ยเอ็มบัปเป้ได้ปั่นโค้งโอ้โห